ตอนตอนนั่งจริงอายาเอาขาลงพื้นนะ นั่งจุปุมากเลย
ตัวเล็ก
ครับ
โอเคมายังมาแล้วเนาะมาแล้วเนาะเปิดแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเล่นบทเดิมเราเล่นบทเดิมต้องบอกก่อนว่าวันนี้แบบเข้ามาแบบสดใสเลย มีทั้งแบบสีเหลืองสีชมพูเป็นแบบรสนมรสอ่ำความหวานแบบหวานรสนมอะไรอย่างนี้เอาวันนี้เราอยู่กับทั้งหกสาวเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้า Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบเตย Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยา Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวยู Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิงโกะ Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอ Nikko Nikko ค่ะ
เย้ก็ยินดีต้อนรับทั้งหกสาว Nikko Nikko เข้าสู่ Gossipstar อย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> ถามก่อนดีกว่า Nikko Nikko มีความหมายว่าอะไรเหรอคะเป็นคำที่แบบมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ Nikko Nikko มาจากภาษาญี่ปุ่นค่ะจากคำว่านิโคที่แปลว่าพระอาทิตย์
อ่า
บวกกับคำว่า Nikko Nikko ที่แปลว่ายิ้มค่ะ
อ่า
ใช่ ก็เอามาคำมารวมกันมาเล่นคำกันเป็น Nikko Nikko ค่ะ ซึ่งแปลว่าแบบรอยยิ้มที่สดใสเหมือนพระอาทิตย์
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือ get แล้ว เพราะว่าจากเสื้อผ้าของเราจากคอนเซปต์อะไรของพวกเราก็แบบไปทางแบบสดใสแบบน่ารักเลยอะไรอย่างนี้
สดใส ใช่
ถูกไหมไอ้งั้นถามก่อนว่าทั้งหกคนเนี่ยมารวมตัวกันเป็น Nikko Nikko ได้ยังไงเหรอคะ โยนแล้ว
โยนแล้วโยนแล้ว ก็พวกเรานะคะก็ได้รับการทาบทามมาจาก ซี อี โอ นะคะก็คือพี่ทีมค่ะ ก็มีการแบบว่าตามมาทีละคนค่ะ ว่าแบบใครเข้ามาก่อนใครเข้ามาหลังค่ะ โดยการดูจากผลงานของพวกเราที่ผ่านมาค่ะ บางคนก็เคยเป็นไอดอลมาก่อนค่ะ ใช่ส่วนมากจะเป็นไอดอลมาก่อน แล้วก็มีน้องฟ้าคนนึงค่ะ ที่เป็นเน็ตไอดอลค่ะ เป็นดาว TikTok
เป็นไอดอลเราก็เป็นไอดอลมาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ พวกเราก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ด้านไอดอลมาก่อน ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้จากที่เราเคยแบบมีประสบการณ์มาแล้ว แล้วได้มาอยู่แบบ Nikko Nikko ด้วยกันเนี่ย เราต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าเราต้องอะไรยังไงกันบ้างไหมอะคะ
โอ้ยตอนแรกพวกเราคิดว่าคือพวกเราก็มาจากกันหลายที่ใช่ไหมคะมารวมกันตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันจะยากหรือเปล่าเราจะเข้ากันได้ไหมแต่ว่าผิดคาดค่ะแบบเข้ากันได้อย่างเป็นอย่างดีมากๆแบบว่าไม่น่าเชื่อค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบทุกคนก็เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ก็มีการเคยทำงานด้านนี้มาแล้ว แล้วก็ปรับตัวกันง่ายมากค่ะ
อืม
ก็ส่วนหนูนะคะที่แบบว่ายังไม่เคยเป็นไอดอลมาก่อนก็พอเข้ามา Nikko Nikko นะคะทุกคนก็แบบว่า friendly มากๆเลยค่ะแบบว่าสอนร้องสอนเต้นเพราะว่าแบบหนูไม่เคยมีแบบทักษะมาก่อนเลยใช่
อืม เรื่องอันนี้ถือถือว่าเราจะมีประสบการณ์มาแล้วแต่ความจริงแล้ววงเราก็เพิ่งเดบิวต์ถูกไหมคะได้
ใช่
ใช่
ค่ะ
ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะ
อุ้ยไม่ถึงค่ะ
ไม่เอายังไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
กำลังจะห้าเดือนค่ะใช่
อ๋อกำลังจะห้าเดือนอ๋อ
เป็นวงน้องใหม่วงน้องใหม่
เพราะเหมือนเพราะเหมือนได้ยินชื่อมานานอยู่เหมือนกันนะ
อ้าวโอ้
อุ๊
อุ้
ยดีใจ
ย
ย
เลยค่ะ
แต่เราแต่เราเพิ่ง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 เดบิวต์ก็ถือว่าเพิ่งเพิ่งเดบิวต์แต่ว่าตอนนี้มีเพลงทั้งหมดกี่ซิงเกิลแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ สามค่ะ
สามค่ะ
มีสามซิงเกิลขอย้อนไปก่อนถึงสองซิงเกิลแรกเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะก็สองซิงเกิลแรกเพลงแรกของพวกเราก็คือเพลง Mister Bingsu ค่ะเพลงนั้นก็จะเป็นเพลงแบบว่า feel ให้ความหวานเนาะแบบว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นแบบ Mister Bingsu ของเราอะไรประมาณนี้เพลงแรกก็จะค่อนข้างแบบสดใสนิดนึงค่ะเพลงที่สองก็คือเพลง Seize the Light ค่ะเพลงนี้เราก็จะแบบโชว์ความเป็นแบบ main vocal กันสักนิดนึงก็จะมีการแบบเพลงมันก็จะ medium มากขึ้นเราก็ได้โชว์พลังเสียงมากขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนฟังง่ายกันมากขึ้นค่ะก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับการให้กำลังใจว่าแบบว่าถึงจะเหนื่อยแต่ว่าก็ยังมีพรุ่งนี้ตื่นมาก็สดใสเหมือนเดิมเนาะใช่ค่ะ
และล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาเลยแบบสดสดร้อนร้อนๆกับซิงเกิลที่ชื่อว่า
คำปาย
Kampai ค่ะ
คำปายอ่ะถามก่อนว่าซิงเกิลนี้มันแล้วมันแตกต่างจากซิงเกิลที่แล้วยังไงที่เราพูดพูดไปเมื่อกี้อะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะสำหรับซิงเกิลที่สามนะคะเพลง Kampai ก็เราก็ยังเน้นความสดใสเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองเนาะซึ่ง Kampai เนี่ยจะแปลว่าแบบชนแก้วของญี่ปุ่นค่ะก็เนื้อเพลงก็จะมีความสนุกสนานแล้วก็มีความเป็น
อ่า
J-pop แบบให้ทุกคนสามารถเชียร์เราได้ค่ะซึ่งในตัวเพลงนี้ก็จะมีความแปลกใหม่ก็คือแบบมีแรปด้วยมีแรปภาษาญี่ปุ่นแล้วก็แรปภาษาอังกฤษด้วยค่ะใช่แล้วก็เนื้อเพลงก็จะแบบว่าเน้นความเฉลิมฉลองเนอะเราก็ตั้งใจที่จะปล่อยเพลงเนี่ยมาช่วงเทศกาลพอดีเพราะว่าแบบจะได้ให้ทุกคนเนี่ยแบบใช่แบบว่าเฉลิมฉลองไปกับเพลงของพวกเราค่ะ
ใกล้ปีใหม่
ใช่ค่ะแล้วทุกคนก็จะได้เห็นความน่ารักของพวกเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
อื
อื
มแน่นอนเนาะเอาเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่ามันมีแรป
ม อ๋อใช
มาเพิ่มขึ้นด้วยได้ฟังแล้วเหมือนกันทั้งแรปแบบเออได้ไปฟังเพลงมาแล้วทั้งสามเพลงเลยจริงๆมันแตกต่างกันเนาะแต่ทีเนี้ยที่เราบอกว่ามันมีแรปเสริมเข้ามา
่ วิ่ง ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องฝึกหรือเราต้องอะไรเพิ่มหรือเปล่าอะคะ
อืม ค่ะต้องฝึกเลยค่ะเพราะว่าแรปครั้งนี้เนี่ยจะไม่ใช่แบบ main rap ด้วยเพราะว่าครั้งเนี้ยเพลงเนี้ยคือเราเปลี่ยน position เนาะโปรดิวเซอร์บอกว่าอยากให้เราแบบทำอะไรที่แปลกใหม่เนาะก็แบบเปลี่ยนใช่ก็สลับตำแหน่งกันอะไรอย่างงี้ค่ะอย่างเตยปกติจะเป็นร้องไม่ไม่เคยแรปเลยก็ได้มารับแรปเพลงนี้เพลง
ได้ลองทำหลายๆอย่าง
Kampai ซึ่งเป็นแรปภาษาญี่ปุ่นค่ะส่วนมิงโกะกับมิวเนาะก็จะแบบได้รับภาษาอังกฤษใช่ก็แบบเป็นอะไรที่แบบว่าต้องแบบเร็วๆใช่ไหมออกเสียงเร็วมากภาษาอังกฤษอืมค่ะ
ใช่
แล้วเป็นไงยากไหมคะหลังจากที่แบบทุกคนจะต้องสลับ
ยา ก
position กัน
อ๋อค่ะถ้าสำหรับตัวเตยก็คือยากตรงเรื่องแรปนี่แหละค่ะภาษาญี่ปุ่นก็คือยังพอพอมีพื้นฐานมาบ้างแต่ว่าเวลาแรปคือต้องแบบใช้เทคนิคในการแบบร้องเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็จะยากตรงนี้ค่ะอืมส่วน
อ่ามันต้องแบ่งจังหวะอะไรอย่างงี้
part ภาษาอังกฤษเป็นไงบ้างคะ
ก็ยากในเรื่องสำเนียงค่ะใช่คือแบบการแรปอย่างเงี้ยตอนแรกเราเข้าใจว่าจะต้องแรปให้แบบว่าเป็นคำคำที่แบบชัดเจนใช่ไหมคะแต่ว่าโปรดิวเซอร์บอกว่าไม่จำเป็นต้องแบบชัดเจนก็ได้แค่แบบดูรัวๆแบบ
ให้มันรวบคำได้บางคำมันรวบคำได้
รวบคำได้ไม่ต้องชัดมากอะไรเงี้ยค่ะเพื่อ เพิ่ม speed ให้แบบว่าสามารถไปตามจังหวะดนตรีได้ดีค่ะ
เข้าใจเพราะบางทีมันต้องมีการแบบโกงวรรณยุกต์เพื่อแบบเมโลดี้อะไรพวกนี้เออให้มันแบบ
ใช่โกงนิดนึงใช่ค่ะ
flow กันไป
ใช่
อันนี้เข้าใจ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าดีนะโดยโดยรวมถือว่าดีแล้วคนอื่นๆล่ะต้องแบบ ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือไหมหรือว่าเราต้องแบบพัฒนาอะไรหรือว่าต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมในซิงเกิลนี้บ้างไหมอะคะ
ก็เพลงนี้ปกติพวกเราอาจจะไม่ได้ออกเพลงเชียร์ขนาดนั้นอะแต่ว่าเพลงนี้เราเหมือนถ้าสมมติฟังดีๆในในเพลงอะค่ะจะมีเสียงเชียร์ด้วยแบบว่าพวกเราได้เชียร์แบบจ้าอิคุโซะอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเป็นแบบใหม่ของพวกเราเนาะใช่ก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะสนุกสนานแบบว่าจะได้เล่นกับแฟนคลับได้มากขึ้น
เข้าใจแบบความรู้สึกเวลาพี่ๆเขาเชียร์พวกเราเวลาเราไปออกงานนะคะว่ามันสนุกยังไงก็วันนี้พวกเราก็ได้ลองเป็นแฟนคลับด้วยนะคะสนุกมากๆค่ะ
เราซิงเกิลนี้ได้ได้ลองแบบไปเจอแฟนคลับอะไรอย่างงี้
อ๋อไปมาแล้วค่ะ
ไปมาแล้วใช่ไหมเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่แบบพอพออย่างที่เราบอกว่ารอบนี้มันได้เชียร์ใช่ไหมแล้วเราได้เชียร์กับแฟนคลับจริงๆเนี่ย
ก็เพลงนี้นะคะก็เราแบบว่าออกแบบท่าเต้นมาแบบให้แฟนคลับเต้นได้แบบทางนี้แค่แบบชนแก้วใช่
แค่ชนแก้วค่ะ
ก็เลยแบบว่าวันที่เอ่อเปิดตัวเปิดตัว
เปิดตัว
Kampai ครั้งแรกนะคะก็แบบว่าทุกคนก็เต้นได้เลยค่ะแบบทั้งๆที่แบบยังไม่ได้ดูเลยใช่แบบเราแสดงแล้วเขาก็แบบเชียร์กันแล้วก็เต้นกันตามได้ค่ะใช่
ใช่สนุกมากๆค่ะแล้วก็ยิ่งทำให้พวกเราแบบมี energy ในการเต้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วเราก็มีโชว์
นี่
Kampai สองรอบด้วยค่ะรอบแรกกับรอบสุดท้ายค่ะซึ่งเราก็แบบแอบตกใจนิดนึงเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้โชว์สองรอบค่ะใช่
อังกอ ร์อืมอังกอร์หรืออังกอร์หรือ
อังกอร์หรืออังกอร์
ใช่
เรา feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้เห็นโชว์ของพวกเราแล้ว
ค่ะแฟนๆก็บอกว่า เอ็ม วี แบบมีความสดใสอะไรเงี้ยค่ะเพลงของพวกเรามีความแบบเหมือนมอบ energy ให้กับคนฟังได้ดีเพราะว่าเพลงเนี้ยจะมีความสดใสมากกว่าเพลงก่อนๆของพวกเราอะค่ะ
ใช่
ใช่เหมือนเป็นการ cheer up คนดูให้เขาแบบรู้สึกมีพลังในการที่จะแบบ ทำให้นึกถึงงานเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขอิ่มเอมใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวใกล้สิ้นปีแล้วก็เอาเพลงนี้ไปใช้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออทีนี้เริ่มอยากฟังแล้วว่าเพลงมันสนุกสนานหรือมันอะไรยังไงเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็ฟังใน YouTube ไปแล้วเนาะฟังในสตรีมมิ่งอะไรอย่างงี้ไปแล้วแต่วันนี้อยากฟังสด
อืม
เอ้ยได้เลยค่ะ
อ่า ได้ค่ะ
ๆให้ข้างหลังเชียร์เลย ข้างหลังบอก อ่ะโอเคขอฟังสักหนึ่งท่อนแล้วก็ข ขอต่อยาวยันแรปเลยได้ไหม
โอ้
อยากอยากฟังแรปด้วยอ่ะ
ได้
อ๋อต้องต้องฮุกก่อนแล้วค่อยแรปปะ
หก ใช่ใช่
อ๋อ
โอเค โอเค
ผมถึงแล้วอืมโอเค
หนึ่ง
สองสาม
Celebrate the days Kampai
ข้ามไป
ยกแก้วน้ำหวานมาชนกัน Celebrate the days Kampai
ข้ามไป
ส่งยิ้มให้เธอกับฉัน Celebrate the days Kampai
ข้ามไป
ให้ไปทางไหนก็ไปกัน Celebrate the days Kampai
ข้ามไป
ฉลองกันได้ทั้งวัน Let's dance with our smile, oh yeah. Celebrate the day, have a good time.
幸せになりますように。
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี มีความสุขเต็มที่
良いことが入ってきますように。
สิ่งดีๆกำลังเข้ามาใน three two one go.
One go.
Let's celebrate day. Hope you will have a good day. Let's live the life the old way. Let's have fun like the old day. Come on.
ข้ามไป
Come on. Let's go. Let's go. Come on. จบเลย
จบเพลงเลยทีนี้
เย้
เพลินเพลินเย้
น่ารักน่ารักเพลงน่ารักมากก็คือแบบสนุกสนานเลยสามารถเอาไป่ใช้ได้ในทุกช่วงโอกาสที่อยากจะเฉลิมฉลองเนาะ
ใช ใช่ ใช่ ค่ะ
จริงๆแล้วแบบเหมือนที่เหมือนที่เพลงมันจะมีท่อนแบบเป็นการให้กำลังใจกันด้วยไม่ใช่แค่แบบมีความสุขอย่างเดียวแต่ในช่วงที่เราเศร้าอยู่ก็อาจจะเปิดเพลงนี้เพื่อที่จะแบบ
อืม อืม ใช่
ลบเลือนความเศร้าอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
ใช่จริงค่ะก็อย่างช่วง Kampai นี่คือจริงๆแบบเวลาชนแก้วเรานึกถึงก็จะเป็นแบบว่าเวลาเราแบบเจอเรื่องแย่ๆมาเราก็แบบ Kampai กับเพื่อนได้หรือเวลาเราแบบเจอเรื่องดีๆมาเราก็ฉลอง Kampai กับเพื่อนได้ก็อยากให้เพลงนี้เนี่ยเออเป็นเพลงที่อยู่ในทุกช่วงเวลาของทุกคนค่ะ
อืม
ใช่
ก็อวยพรให้เป็นอย่างนั้น
<laughs>
ค่ะ
เย้
<laughs> เดี๋ยวถามงั้นถามนิดนึงดีกว่าว่าแต่ละคนชอบท่อนไหนในเพลงนี้
อืม จากใครก่อนไหมคะ
อ่ะใครเริ่มก่อนก็ได้
ของหนูจะเป็นท่อนของตัวเองค่ะแบบว่าเป็น pre-hook ค่ะใช่ต้องร้องเหรอคะต้องร้องไหมคะ
อ่ะก็อยากอยากรู้นิดนึงว่าท่อนอะไร
อ๋อโอเคค่ะร้องว่าสิ่งเล็กน้อยที่มอบความสุขให้หัวใจเราเต็มไปด้วยความหวัง ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชอบเพลงนี้ล่ะคะเอ้ยทำไมถึงชอบท่อนนี้
อ๋อก็แบบว่ามันสิ่งเล็กน้อยอะค่ะก็แบบสามารถเป็นความสุขให้กับทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบค่ะ
อืมอ่ะเรื่องเล็กๆแต่ว่าอาจจะทำให้เราแบบมันยิ่งใหญ่ในหัวใจเราอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไอต่อเลยได้ไหมเพราะจะไปทอดต่อจากฟ้าพอดี เอ้ยมีไม้แล้ว
โอเค
ใช่ก็เป็นท่อนต่อจากฟ้าค่ะของหนูจะเป็นท่อน pre-hook เหมือนกันจะร้องว่าให้เธอนั้นพร้อมต้อนรับสิ่งที่ดี any wish anything any day anyway anytime ก็เป็น feel ประมาณว่าแบบทุกคนก็พร้อมจะต้อนรับแบบสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมาใหม่แบบว่าจะได้เตรียมแบบความ happy ร่าเริงได้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อค่ะ
ของเตยจะเป็นท่อนแรปยาวไปจนถึงท่อนแบบเมื่อกี้เลยค่ะไปปันสายปันสายอะไรอย่างเงี้ยคือเตยรู้สึกว่ามันเป็นแบบท่อนที่เออเขาเรียกว่าอะไรแบบมีแบบ cheer up ขึ้นมาแบบว่ามี energy ขึ้นมาแบบพุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นท่อนที่สนุกมากค่ะใช่
โอเค ก็เหมือนพี่เตยค่ะ เพราะว่าเออหนูก็ร้องต่อท่อนนั้นก็คือเป็น Kampai Kampai let's go let's go Kampai ก็คือเป็นท่อนที่อยากให้ทุกคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบ mood เพลงมันแบบมันโดดขึ้นมาแล้วแบบมันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่
มปาร์ตี้ปาร์ตี้
ของมิวยูค่ะก็ชอบท่อน verse ค่ะชอบเนื้อหาค่ะเขาบอกว่าแบบปล่อยเบอร์ไปบ้างก็ดีมั้งปล่อยจอยไปก่อนไม่ต้องเสียดายแบบปล่อยวางความคิดไปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ก็ได้ค่ะประมาณนี้
ค่ะของมิงก็ท่อนแรปภาษาอังกฤษค่ะ
ชอบท่อนตัวเองเลย
ใช่ ชอบชอบท่อนของมิวยูด้วยค่ะ ใช่ Let's celebrate the day how you have a good day
เพราะว่ามันสุดเลย คือ joy สุดในนั้นเลยอะแต่ละคนก็ชอบท่อนที่แตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าโดยรวมคือชอบเพลงนี้ทั้งหมดถูกต้อง
ชอบทั้งเพลงค่ะใช่
อ่ะ อ่ะเราคุยกันเรื่องเพลงแล้วเราคุยกันเรื่องแบบวงมันเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันแต่ว่าก่อนจะเล่นเกมเดี๋ยวเราจะให้พักเตรียมตัวกันสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเกมเนี้ยค่อนข้างใช้ สมองในการเล่น เราจะให้น้องๆเตรียมตัว เตรียมท่องสุดคูณเอาไว้ได้เลย บอกแค่นี้ เอาโอเคเดี๋ยวกลับมาพบกัน Nikko Nikko กันในช่วงสองค่ะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เพลงนี้เพลงโปรดโอเลยค่ะ บังเอิญจังเลยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ ผม รู้ใจคุณโอทุกเรื่อง
โอเคค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราจะมาเล่นเกมกันเนาะ เกมนี้มีชื่อว่า Seven Kampai โอ้ย กลัวไหม
กลัว
กลัวมากคือทุกคนเกรงรอมาก ก็กติกานะคะมันก็คือเกมนับเจ็ดหรือนับเลขที่ลงท้ายด้วยเจ็ดนั่นเอง ก็คือจะให้นับตัวเลขตามลำดับเนาะ เมื่อถึงเลขที่ลงท้ายด้วยเจ็ดและเลขหารเจ็ดลงตัว จะให้พูดคำว่าคำไปพร้อมทำท่ายกแก้วชนแก้วขึ้นมา สำหรับใครที่ตอบผิดหรือว่าตอบไม่ทัน เราจะให้เราจะให้แค่สามวินาทีเท่านั้นในแต่ละในแต่ละแบบตัวเลขที่เรานับกันเนี่ย จะต้องหยุดเล่นทันทีแล้วก็ก็ปรับแพ้ไปเลยทันที ซึ่งเกมนี้จะหาผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
Oh my gosh
มีคำถามค่ะ คนหนึ่งนับได้กี่เลขคะหรือว่าคนละ
คนหนึ่ง นับวน
นับวนคนละหนึ่ง
ใช่คนละหนึ่งเลข
ต้องมีสติ
ต้องมีสติ ต้องมีสติ
เดี๋ยวจะให้เรา เป่ายิงฉุบกันก่อนว่าใครจะเริ่มเป็นหัวเป็นท้าย ใครจะเริ่มคนแรก ใครจะเริ่มนับคนแรก
มา
ยังยิงยาว
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
ออกได้ไหม
อ่านี่สามคนนี้โอกัน
โอ้ไม่จริง
ชนะ
ชนะ
ชนะชนะเลยต่อ
เลย
ฉุบแล้ว
ยิงยาวปากกระเป๋า
ยิงฉุบ
ยิง
ฉุบโอ้ออกช้าเวอร์
เฮ้ยไม่เห็นนะ
ฉุบอย่างเงี้ย
อย่าอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน
ให้พี่เตยเริ่มก่อนไม่ไม่เอาก็ได้นะยังยิงยาว
เป่ายิงฉุบ ฉุบ
นี่ไง
อ่าพี่เตย
รู้ล่วงหน้า
ใครเริ่มก่อน
พี่เตยเริ่มก่อน
แล้วก็วน
แล้ววนยังไง
วนวนไหน ให้ให้เราเลือกว่าเราจะวนไปยังไง
โอเควนอายา
เดี๋ยวใครตายก็ตาย
โอเค โอเค โอเค
มาค่ะ
เดี๋ยวนี้
ย่าแล้วก็ขึ้นมิวยูไปเนาะแล้วก็วนกลับมาตรงนี้
นี่
โอเคนะเข้าใจนะ
โอเค
นับเลขที่เจ็ดและลงท้ายด้วยเลขเจ็ดพอไหมคะท่องท่องกันใหญ่เลยตอนนี้คือนิ่งที่เงียบเพราะว่าแบบท่องมาอยู่ค่ะพี่
ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
สิบเจ็ดห้ามพูดให้คำปลายและยกแก้ว ถ้าเผลอพูดหรือว่า ถ้าเผลอพูดหรือว่าพูดไม่ทันภายในสามวิปรับแพ้ทันที
โอเคค่ะ
โอเค
ลองดูลองดู
ลองดูไม่เป็นไรทุกคน
เราคณิตเกรดสี่อยู่แล้ว
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่พร้อมไหมหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
คำป้าย
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
คำไป
สิบห้า
สิบหก
คำป้าย
สิบเจ็ด
สิบแปด
เฮ้ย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 พี่คำไปให้ไปแล้ว
นี่ต่อด้วยนะห้าสิบหกเลยเหรอ
ไม่สิบเจ็ดไปก็สิบแปด
อ๋อ
อ๋อ นี่สิอ๋อ
ไปสิบเจ็ด
คำไปสิบเจ็ด
เติมเข้าใจข้างหลัง
แย่ละ
เป็นตัวอย่างไง
เป็นตัวอย่างโอเคไม่เป็นไรงั้นหนูนั่งก่อน ดั รอเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวรับต่อเลย
โอเค
โอ้ย
สิบแปดสิบแปด
สิบเก้ายี่สิบ
คำป้าย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
คอมไป
เฮ้ย
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้
เขินแล้วอันนี้เขินแล้ว
เกิดแล้วตกเลขเลย
เมื่อกี้นับถึงไหนแล้วนะ
ถึงไหนแล้วนะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ทำไป
ยี่สิบแปด
เฮ้ยแป๊บนึง
ฮะ
ยี่สิบแปด
ฟ้าตายแล้วไง
ตายเรียบ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมันต่อกันเนาะ
ตายเรียบ
เหลือเรียบแล้ว
แย่
แย่แล้ว
เดี๋ยวเราสองคน
เมื่อกี้ยี่สิบแปดใช่ไหมคะหนึ่งสองสามยี่สิบเก้า
คำปาย
โอ้ยยี่สิบแปดแล้วไม่สามสิบได้ไง
ลืม
เราฝึกคูณเลขอะไรกันตอนนี้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันใหม่เลขเจ็ดใช่ป่ะ
ไม่ห้าไม่ห้าเดี๋ยวไม่ห้า
เลขเจ็ดนะเจ็ดนะเจ็ดนะ
เจ็ดสามสิบไม่ลงตัว
เหลือเราสองคนแล้วอ่ะ
โอเคมา
อ่ะเอามาพี่ไอเอา
สามสิบ
ใครจะเป็นคนชนะ
หนูต้องพูดสามสิบใช่ไหมคะสามสิบ
สามเอ็ด
สามสอง
สามสาม
สามสี่
คำป้าย
สามหก
คำป้าย
สามแปด
สามเก้า
สี่สิบ
สี่เอ็ด
สี่สอง
และ
สมมง
ต้องมีสติ
และผู้ชนะก็คือเอาพูดเองเลย
ไม่ให้พี่เขาส่ง
ก็คือน้องมิวยูนั่นเองอยากเล่นอีกรอบไหม
อยากค่ะ ให้พี่ๆเขาได้แก้ตัว
มามามา
อ๋อพี่ออก
เราเล่นจริงเหรอ
ในรอบนี้เดี๋ยวให้มิวยูเริ่ม
อ๋อ
อยากวนทางไหน จะวนเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะเปลี่ยน
วนทางเดิมก็ได้
โอเค
นั่นเนี่ยนะ
ใช่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมกติกาเดิมเลย
ต้องมีสติ
ขอตายก่อนได้ไหม
ลองดูหน่อยนะ
เจ็ดเลยพูดไปเลยเจ็ด
เอาเจ็ด
เจ็ด
หนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
สาม
สี่ห้า
หกข้ามป้าย
แปด
เก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
คำถอดมงเลย
จริงจังไปจริงจังจองแก่นจะเป็นอย่างนี้ทุกคน
เลขไหนแล้วนะ
สิบสาม
สิบสาม
สิบสามเอ้ยใครนั่นมี
ฮะ นี่ต้องพูดอะไรวะ
สิบสาม
เมื่อกี้เราสิบสาม
อ่า ก็ต้องเป็นสิบสี่ใช่ไหม
สิบสามแล้ว
สามไม่ต้อง
สิบสามแล้วอะไรต่อ
ไม่ต้องพูดสิบต้อง
สิบสามแล้วอะไรต่อ
คำปลาย
อ่า
ฮะ
ก็คำปลายไง
อ๋อสิบห้า
สิบหก
สิบแปด
เฮ้ย
ฮะ
ไป
สิบเจ็ดอะ
คือเราสูตรข้ามเลย ไม่ไม่พูดไม่อะไรทั้งนั้นเราข้าม
มันเริ่มเย็นแล้วมันก็เลยจะเบลอ
จริงงงมากตอนนี้
น้องพูดอะไรอ่ะสิบแปด
สิบแปด สิบเก้า
ยี่สิบ
คำไป
อ้าว แย่งกันพูดแล้วหนึ่ง
อ๋อรีบแหละ
คือรอบแรกอะทรงดีนะรอบสองไม่ไหว
สอง ทรงนัวแล้ว
สามคนฝั่งนี้
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เมื่อกี้ทำ
ยี่สิบอะไรแล้วอ่ะ
มิงต้องพูดอะไรอ่ะ
อ่ะไม่ล่าสุดพูด
โอ้ยหนูตายเถอะหนูยอมยอมได้แล้ว
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ยี่สิบสองป่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
คำไป
เฮ้ย
ไม่ใช่
เลขเดียวกันเลยเลขเดียวกันเลย
ไม่อยากเล่นแล้ว
อ๋อไม่อยากเล่นแล้วเหลือเหลือสองแล้ว
หารไม่ลงตัว
ต่อไป
ดูหน้าพี่ข้างหลังก็แบบ
ไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้
ทุกคนอดทนนิดนึงนะคะใกล้จบแล้ว
อีกต่อไปอีกนิดนึง
ใกล้จบแล้ว
ตอนนี้ยี่
ยี่สิบสี่เลย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
คำปาย
คำไป
ฮะยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามเอ็ด
สามสอง
สามสาม
สามสี่
คำปาย
สามหก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ดเต็มปากเลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สามเจ็ด
ขอโทษ
ลงท้ายด้วยเจ็ดเหรอ
พี่เขาเท้า
ขอไปด้วยค่ะ
ขอโทษ
นึกว่าหารด้วยเจ็ดลงตัวซะอีก
แล้วผู้ชนะในรอบสองก็คือ มอบมงให้เลยก็เท่ากับว่าชนะสองคนละกันในรอบแรกรอบสอง
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ขอโทษในความเบลอ
เอาให้พักกันก่อนนิดนึง เป็นไงบ้างกับการแบบนับเจ็ดอยู่ดีๆ ก็ให้มาเฉลิมฉลองอะไรก็ไม่รู้
เบลอเลยค่ะตอนนี้เราต้องไปหา
เบลอ
หาคำไปแล้ว
ไปหน่อยค่ะ เริ่มเบลอเลย
เนี่ยมัวแต่ฉลองไง ฉลองสนุกเลยทีนี้อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้ตัวแทนฝากซิงเกิลนี้นิดนึงว่าสามารถฟังคำไปได้ที่ไหน แล้วก็ติดตามพวกเรา Nikko Nikko ได้ที่ไหนบ้างเหรอคะ
ค่ะ สามารถฟังเพลงของพวกเรานะคะ ได้ทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ แล้วก็ดู เอ็ม วี นะคะได้ที่ YouTube ช่อง ไอ ซี สี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ Nikko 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 ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ search ว่า Nikko Nikko ได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างโซเชียล
เอ่อ Instagram Facebook TikTok เท Twitter เอ่อ
เรียกว่าทุกช่อง
หมดเลยทุกแพลตฟอร์ม
ไปกด follow กันได้
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอฝากเพลงคำไปนะคะซิงเกิลซิงเกิลล่าสุดนะคะซิงเกิลที่ สาม ของพวกเรา Nikko Nikko ค่ะเย้ไปฟังกันเยอะๆนะคะ
และแล้ววันนี้จะมีงานที่ให้แฟนๆได้มา เจออะไรพวกเราอีกเมื่อไหร่เหรอคะ ยังไงบ้าง
ค่ะเร็วๆนี้นะคะก็จะมีงาน fan meeting ของพวกเรานะคะเป็น Kampai fan meeting ค่ะวันเสาร์นี้ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะที่ เอ็ม บี เค Center ค่ะร้านคาราโอเกะมาเนกิเนโกะค่ะ
อืมเราจะมี fan meeting กันแล้ว
ใช่ fan meeting แรกเลยค่ะ
ใช่
เล่านิดนึงได้ไหมว่า fan meeting เนี่ยจะได้เจอกับอะไรแบบพวกเราเตรียมอะไรได้เซอร์ไพรส์แฟนๆบ้าง เอาแบบที่พอจะ spoil ได้
ก็จะมาแบบในธีมแบบร้องเพลงคาราโอเกะค่ะแล้วก็จะมีเล่นเกมให้แฟนคลับได้เล่นเกมกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า จะยากแบบเมื่อกี้ไหม
อาจจะมีการลงโทษแฟนคลับให้มาทำอะไรบางอย่าง
<laughs>
อะไรสักอย่างถ้าเกิดแพ้พวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเขาคืนบัตรกันแล้วเพราะว่ามี
เออไม่กล้ามาเล่น
มีการลงโทษปุ๊บอ๋องั้นไม่ไปดีกว่าอย่างเงี้ย
ยอ
ยอมมาก
เราคิดว่าเราเราหรือแฟนคลับที่จะแพ้
ค่ะ
อุ้ย
จากการที่ทดสอบไปเมื่อกี้แล้ว
เอ้ยแต่ว่าจากจากเกมเมื่อกี้เขาน่าจะกล้ามากันแล้ว เพราะว่าเป็นเราเองที่แพ้
จริงแล้วก็อันนี้ก็เป็นงานพิเศษค่ะเพราะว่าเป็นครบรอบห้าเดือนของพวกเราค่ะใช่ซึ่งเราเปิดตัววันที่สิบเอ็ดมิถุนาค่ะใช่อีกไม่กี่วันก็จะสิบเอ็ดพฤศจิกค่ะ
มิถุนาค่ะ ก็คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ เลขสวยมาก ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ ไม่ได้มูนะคะ ไม่ได้มูค่ะ <laughs> บังเอิญเลขสวย แล้วก็ที่ทุกคนจะได้เจอก็คือพวกเราที่มาในลุคสวยมาก
เออ
โอ้ชอบชอบในความมั่น
โอ้ยมั่นใจ
แล้วก็ตอนนี้เรายังเปิดขายบัตรอยู่เนาะ
ค่ะ
ใช่
ใช่ที่ Line My Shop ค่ะ
ไปซื้อกันได้นะคะ
อ่าก็ใครที่ชื่นชอบน้องๆก็สามารถไปซื้อบัตรเนาะแล้วก็ไปร่วมงาน fan meeting ได้รวมถึงไปซ้อมร้องเพลง Kampai แล้วก็อีกสองซิงเกิลแรกที่ผ่านมาด้วย เพื่อที่จะได้แบบมาร้องคาราโอเกะกับพวกเราในงานนี้เนาะ แล้ววันนี้ก็สนุกสนานมาก น้องแบบตอนนี้คือพี่พี่เอาสติหนูไปหมดแล้ว ตอนนี้หนูแบบวนอยู่กับตัวเลขแล้ว ในหัวมีแต่ตัวเลขอ่ะเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวเราจะให้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับแฟนๆนิดนึงเนาะเป็นการแบบ capture หน้าจอกันอ่า
อ่า
ขอสักสามท่า ขอสักสาม pose ที่แบบ
ทำไปจิ้มแก้มหัวใจ
อ่ะท่าอ่ะท่าท่า
คำไปจิ้ม
โอเค
ทำไป
แก้มหัวใจ
อ่ะท่าวงไอ้ท่าเพลงก่อนท่าเพลง
ถ้าเพลงกะ
หนึ่งสองสาม cap ค่ะอ่ะโอเค ท่าสองจิ้มแก้ม
จิ้มแก้ม
หนึ่งสองสาม cap ค่ะโอเค
หัวใจ
สุดท้าย หนึ่งสองสามโอเคค่
เย
เย
ะ
้
้
วันนี้สนุกมาก มีแฟนๆบอกว่าน่ารักทุก act เลย
ขอบคุณค่ะ
มีแซวด้วยเสร็จงาน fan meet แล้วเดี๋ยวซื้อของต่อโอ้สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ่า
พอดีเลย
จัดเลย
เอออ่ะนอกจากไปงาน fan meet แล้วอย่าลืมไปฟังเพลงด้วยเนาะอ่ะโอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆ Nikko Nikko มากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เรามาเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวพี่เตรียมเกมมาใหม่ให้เล่น
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะเตรียมสติมาด้วยนะคะ
วันนี้ไม่ได้พกสติมาค่ะ
โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย